สวัสดีค่ะทุกคน ขณะนี้เป็นเวลา มาไวไปปะวะเออช่างเถอะ วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะทุกคน วันศุกร์ศุกร์ที่แปลว่าการจราจร ติดขัด นี่นะคะ ระหว่างทางเดินออฟฟิศถามว่าเจอใคร น้องทำอะไรคะ เติมตั้งแต่เช้าเลย
เติมน้ำตาลแต่เช้าเลย
ลดเกินลดน้ำตาลทำให้ผิวดีค่ะ แต่ว่านิสัยเสียนั้นก็เติมมาแหละถูกแล้ว
คือเข้าใจแหละว่าเขาอยากจะแบบว่าดึงดูดแบบเด็กแบบเด็กเด็ก gen เราหรือว่าหาแบบกลุ่มลูกค้าใหม่อะไรแบบเนี้ยแต่คือมันต้องเตรียมพร้อมมากกว่านี้ไงคือพอเปิดมาวันแรกอีดอกมีดราม่าเลย มันก็ไม่ work อะ
แป๊บนึง ทำอะไรอยู่
เปิดไปขึ้นจ้า
กี่เครื่องนะ
ไม่ได้เยอะเลย ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่นะคะ เออลุ้นสุดๆ
ไม่ขึ้นเลย
อ่ะ ปล่อยให้ต่อมันกดบัตรไป อยู่กับชมพู่
มากินข้าวเที่ยงกันค่ะ
แสงมันสว่างเกินไปไหมโอ้ได้ได้ มาดูของชมพู่ ประเด็นอะคือ ตัวคลิปในช่องอะคือไม่ได้อัปเดตประมาณเกือบ2ปี
ยูทูบมันไม่ค่อยอันนี้หรอกนะ
ไม่พี่ขี้เกียจ ไม่มีอะไรเลยคือขี้เกียจอย่างเดียว
ไม่ได้อัปเดตชีวิตมา2 ปี วิแต่แสงสวยอะ
ไม่ได้ปรับแสงเลยนะอันเนี้ยแสงมันลงไปเอง น่า
นั่งปั่นงานกันเต๊ะ
ก็คือ เราจะไปคอนเสิร์ตกันตอนเย็นกับชมพู่แต่ประเด็น
ฝนอย่าตกนะ
อ่ะให้ดูนะเขามาเลยจ้า
ตกมีเรื่องแน่
อะไรนะ
อย่าตกนะ
รู้นะว่ามีคนอยู่ข้างบนอ่ะ
มีคนอยู่ข้างบน
เออ
มีเรื่องแน่
อย่าดู TikTok เยอะบอกแล้ว TikTok เยอะ
เมื่อคุณดู TikTok เยอะนะคะเป็นอย่างนี้เลย
กินไข่ต้มเพื่อสุขภาพจ้า ไอเทมสำหรับคนแก่
อย่าเห็นว่าไฟนะอย่าเห็นว่าไฟ ออฟฟิศมีแต่แบบเด็กมันไม่เคารพ มันไม่เคารพ
กล้องมา
อะไรนะ อ๋อ อะไรอ่ะ
ไอชื่อคุณ
มันดีเนาะอะไรก็ตามต้องของไทยสุดๆคนหล่อของฉันเอง
พี่เซนครับรู้จักพี่เซนในบังเอิญรัก
กูโดนลิขสิทธิ์ป่าวะไม่หรอก เขาบอกว่าเข้าหมวดตั้งใจทำงานไหนตั้งใจทำงานแล้วหรือยัง
เขาเอง พอวันนี้ คือ อนาคตยูทูบเบอร์นะเนี่ย
ซ้อมซ้อมซ้อมนะเรามา ทำงานกันเถอะ
ถ้ามาถึงโอเคทำงานกันเถอะครับ
ทำงานกันเถอะมาปิด เป็นไงคะไปคอนเสิร์ตของพี่ฟูจิที่พารากอนวันนี้
หายใจไม่ออก คนแน่นมาก แล้วก็ตากฝนฉ่ำมาก
ก็คือสิ่งที่ได้กลับมาคือวันหลักจ่ายตังค์ซื้อบัตรไปดูคอนเสิร์ตจริงๆลำบากมากอีดอก
ถูก ลำบากสุดอ่ะวันนี้ หาอะไรกินก่อน
อีทก่อนค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ เหตุเกิดเมื่อไม่กี่นาทีก่อน พ่อหนุ่มคนนั้น
เป็นการเลี้ยวโค้งเพื่อจะเข้าห้องน้ำแต่เจอคนหลอกแล้วคือชมพู่สะกิดเลย รู้เลย ถูกต้องนี่แหละนี่แหละ
ก็คืออึ้งมาก Love Tattoo You ที่สุดๆ2 ทุ่มกว่าจะ3 ทุ่มก็คือไม่ใช่ว่าเลือกไม่ได้
ไม่มีร้านค่ะ ไม่มีข้าว ข้าวหมดแล้วค่ะ คุณลูกค้าข้างหลัง เหนื่อยมากค่ะ บอกเลย ไม่ไหวละยม ตอนนี้เรามากินข้าวที่ MBK
วันศุกร์นะ
นะวันศุกร์จะไม่มาห้างละจริงๆหรือไม่ถ้าแบบว่าจะไปหาอะไรกินข้างนอกลงไว้เลยว่าจะกินอะไรแล้วก็จองคิวเลยจบ
อยู่กันจนห้างปิดนะคะมีอยู่จริงพิสูจน์แล้ว
ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มแล้วมั้ง อยู่ตรงสยาม ยังไม่ได้กลับเลย